สุวินสว่างรัตน์คนจะดัง ช้างก็ฉุดไม่อยู่ ปลงเสียเถอะแม่จำเนียรปลงซะ เชื่อว่าคอหนังไทยหลายท่านยังจำข้อความฮิตในตำนานนี้ได้ ซึ่งมาจากหนังเรื่องพ่อไก่แจ้ ปี 2519 และคนที่พูดคืออดีตดาวร้ายหนวดเข้มที่เล่นได้ถึงทุกบทบาท โดยเฉพาะบทตลกตัวพ่อในหนังเรื่องนี้ สุวินสว่างรัตน์คนจะดังหนียังไงก็ไม่พ้น หากยังอยู่ถึงปี 2566 นี้จะมีอายุ 101 ปี เพราะสุวินสว่างรัตน์เกิดวันที่ 18 พฤศจิกายน 2465 ที่จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เกิดและเติบโตแถวฝั่งธนบุรี มีพี่น้อง 6 คน เป็นชาย 4 หญิง 2 ข้อมูลไม่ได้ระบุว่าสุวินเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ ทราบแต่เพียงว่าพอเรียนจบชั้นม.6 จากโรงเรียนอมรินทร์โคสิตธนบุรี แถวบางกอกน้อย ใกล้โรงพยาบาลศิริราชแล้ว ได้สมัครเข้ารับราชการ สังกัดกรมโรงงานทหารอากาศอยู่พักใหญ่ จากนั้นได้ลาออกมาเป็นตำรวจน้ำ สังกัดหน่วยงานแถวคลองสาน เขตอนุรักษ์เมืองเก่า ฝั่งธนบุรี สุวินรักอาชีพรับราชการ ฝันอยากไปได้ดีในสายงานที่ทำอยู่ แต่ตำรวจน้ำเงินเดือนน้อย รายได้ไม่พอใช้ เขาเป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้ พอว่างเว้นจากเวลาราชการ ก็มาขับแท็กซี่หาลำไพ่พิเศษ และฝึกเล่นกล้ามเพาะกายไปด้วย ตามสมัยนิยมของหมู่ชายไทยในยุคนั้น พี่ชายคนหนึ่งของสุวินทำงานในวงการบันเทิง คลุกคลีและรู้จักคนกว้างขวาง พอเห็นลู่ทางจะช่วยน้องชายได้ จึงไม่ลังเล วันหนึ่ง พี่ชายได้พาสุวินไปฝากตัวกับครูมารุตผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง ครูมารุตหรือทวีณบางช้าง เป็นพี่เขยของประจวบฤกษ์ยามดี ดาวร้ายผู้น่ารัก พอได้เห็นสุวินเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตา และหน่วยก้านดีมีแววชวนปั้น จึงได้รับไว้ และให้ร่วมแสดงในหนังเรื่องทาสกบฏที่ครูมารุตกำกับทันที ในฐานะนักแสดงสมทบเล็กๆคนหนึ่ง ทาสกบฏหนังเรื่องแรกของสุวินสว่างรัตน์สร้างเมื่อปี 2493 โดยสิริสิริจินดา เพื่อนรักเพื่อนซีของสุดยอดจำอวดนักสวดคฤหัสถ์ตัวยง ดอกดินกัญญามาน ได้มอบหมายให้ครูมารุตกำกับการแสดงเรื่องนี้ เล่นหนังเรื่องแรกในบทเล็กๆ นักแสดงหน้าใหม่ได้ค่าตัวไม่กี่บาทกี่เบี้ย สุวินจึงกลับไปเป็นตำรวจน้ำอาชีพที่ตนรักอย่างเคย เพราะมองว่าการงานบนเส้นทางสายบันเทิง มีรายได้น้อย ไม่น่าจะยึดเป็นอาชีพได้ แต่คุณเอ๋ย คนจะดังหนียังไงก็ไม่พ้น เอาอะไรมาห้าม ก็สุดจะยื้อยั้งรั้งชะลอเอาไว้ได้ ปี 2501 วสันต์สุนทรปักศิลป์พระเอกหน้าคม ผู้หันมาเอาดีด้านการสร้างและกำกับหนังกำลังเตรียมสร้างหนังเรื่องเหยี่ยวราตรี ได้พระเอกใหม่แมนธีรพล มาประชันบทกับเรวดีศรีวิไล นางเอกในตาเศร้า แต่ยังขาดผู้ที่จะมารับบทเป็นตำรวจในเรื่องวสันต์จึงได้ปรึกษากับสนั่นนาคสู่สุข หรือเซียนเป๋ เพื่อนรักผู้สร้างผู้กำกับและนักปั้นมือทอง ผู้ปั้นใครต่อใครโด่งดังมาแล้วหลายคน เมื่อได้รับคำแนะนำจากครูมารุตว่ามีตำรวจน้ำหนุ่มคนหนึ่งหน่วยก้านดี น่าจะเหมาะกับบทตำรวจเรื่องนี้ ทั้งสองจึงไม่รอช้า รีบรุดไปในทันที คนจะดังอะไรก็ยังไม่อยู่ครับ นั่นคือการกลับมาสู่ถนนบันเทิงอีกครั้งของสุวินสว่างรัตน์จากเรื่องเหยี่ยวราตรี ต่อด้วยเรื่องเห่าดง ปี 2501 เช่นกัน ประชันบทกับพระเอกหน้าใหม่ชัยยาสุริยัน และนางเอกนางงามลูกครึ่งอมราอัศวนนท์เมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้ สุวินมองว่าหากตนสามารถเล่นได้หลากหลาย เล่นได้ทุกบทโดยไม่เกี่ยง จะทำให้มีหนังให้เล่นเยอะ นั่นหมายถึงรายได้ที่เยอะตามมาด้วย แม้จะมีหนังให้เล่นเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะยึดเป็นอาชีพหลัก เขาจึงเล่นหนังพร้อมกับการเป็นตำรวจน้ำไปด้วย กระทั่งปี 2507 ดอกดินกัญญามาน ผู้กำกับคนเก่ง ก็ได้สร้างตำนานหนังเงินล้านเรื่องแรกของตนได้สำเร็จ จนเป็นที่มาของวลีฮิตล้านแล้วจ้า ดอกดินตัวดำๆนั่นก็คือเรื่องนกน้อย ส่งผลให้สุวินสว่างรัตน์ที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้โด่งดังเป็นพลุแตกตามไปด้วย เมื่อเริ่มมีชื่อเสียง หนังก็มีเข้ามาให้เล่นไม่หวาดไม่ไหว และเพื่อความงดงามโปร่งใส สุวินได้ลาออกจากตำรวจน้ำมาเล่นหนังอย่างทุ่มเทตั้งใจและจริงจัง สุวินสว่างรัตน์เป็นหนึ่งในนักแสดงไม่กี่คนของวงการ ที่ character ไม่ได้ผูกขาดแต่เพียงบทเดียวโทนเดียว เพราะเขาสามารถเล่นได้ดีทุกบทบาทที่ได้รับ ทั้งบทดาวร้าย บทดราม่า และบทตลก ในส่วนของหนังตลกนั้น สุวินได้ชื่อว่าเป็นตลกตัวพ่อที่หาตัวจับได้ยากคนหนึ่ง ปี 2515 เชิดทรงศรีผู้กำกับมือเอกของวงการ สร้างหนังตลกแห่งปี ที่ทุ่มเทพิถีพิถันในการสร้าง ขนาดยอมให้โรงหนังยักษ์ใหญ่อย่างคาเท่ปรับเงินวันละ 10,000 บาท ฐานสร้างหนังส่งเข้าฉายไม่ทัน ตามกำหนดในสัญญา นั่นคือหนังเรื่องพ่อปลาไหล อย่างที่รู้กันครับว่ายุคนั้น พระเอกนางเอกคนดังทั้งหลาย ต่างวิ่งรอกเล่นหนังหลายเรื่องต่อวัน จึงมีคิวให้แต่ละเรื่องไม่มากนัก ออกมาให้เห็นหน้าเพียงไม่กี่ฉากก็จบเรื่อง โดยเฉพาะหนังบู๊นางเอกบางคน ปรากฏบนจอเพียง 3-4 ฉาก หนังก็จบเรื่องแล้ว แต่เรื่องพ่อปลาไหล เชิดทรงศรีสร้างปรากฏการณ์ใหม่ อันเป็นผลดีต่อคนดูอย่างยิ่ง นั่นก็คือ พระเอกนางเอกปรากฏตัวแทบทุกฉากตลอดทั้งเรื่องจนจบเรื่อง พ่อปลาไหล สมบัติเมธานี รับบทอุลิศพระเอกจอมเจ้าชู้ เพชราชวราช รับบทจันทนี ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อจอมเจ้าชู้เช่นกัน สุวินสว่างรัตน์รับบทคุณพระรานรอนอริพ่าย พ่อของนางเอก จุรีโอสิริ รับบทคุณนายเนื้ออ่อน ภรรยาของคุณพระแม่ของนางเอก พ่อปลาไหลกลายเป็นหนังตลกที่ทำรายได้สูงสุดถึง 3,800,000 บาท ถึงขนาดโรงหนังคาเท่ได้มอบโล่หนังเงินล้านให้กับเชิดทรงศรีและเป็นหนังเงียบ 16 มิลลิเมตรเรื่องสุดท้ายที่เชิดทรงศรีสร้างก่อนหันไปสร้างหนัง 35 มิลลิเมตรอย่างเต็มตัว บทคุณพระรานรอนอริพ่าย พ่อตาจอมเจ้าชู้ในเรื่องพ่อปลาไหล ได้พลิก character ให้สุวินครั้งใหญ่จากดาวร้ายสู่ดาวตลกที่เรียกเสียงฮาได้ทั้งเรื่อง สร้างชื่อเสียงให้อดีตตำรวจน้ำคนนี้เป็นอย่างมาก สุวินสว่างรัตน์เล่นหนังของดอกดินกัญญามานและเชิดทรงศรีแทบทุกเรื่อง ตอกย้ำความดังด้วยการรับบทเป็นขุนหารหักฤทธิ์ศึกสงบ ประกบกับสุพรรณบุรณพิมพ์ ที่รับบทแม่จำเนียรภรรยาของขุนหารในเรื่องพ่อไก่แจ้ ปี 2519 เรื่องนี้เองที่มีประโยคฮิตและได้กลายเป็นตำนานสุดฮาเมื่อสุวินรับบทพ่อตาจอมเจ้าชู้แต่แซงทำตนธรรมะธรรมโม พูดกับศรีภรรยาว่า
ปลงซะเถอะแม่จำเนียร ปลงซะ พระท่านว่า กัมมุนา วัตตีโลโกกุกุ
นอกจากนี้ยังรับบทกำนันเรือง พ่ออีเรียม ในหนังยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของเชิดทรงศรีเรื่องแผลเก่า ปี 2520 สรพงษ์นันทนา เป็นขวัญเรียมเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง รับบทกำนันลอยในเรื่องมหาหิน ปี 2521 หนังที่สมบัติเมธานียอมโกนหัวเล่นจริง รับบทจ่าเต่าตอร์ปิโด ในหนังเรื่องแก่นกะลาสี ปี 2524 สุวินเป็นคนจริง เมื่อทำคือทำ เมื่อเล่นคือเล่น เขาเป็นนักแสดงหุ่นล่ำกล้ามโตอารมณ์ดี บุคลิกคล้ายสมบัติเมธานีเป็นอย่างมาก อยู่ไหนเมื่อไหร่ มักมีเรื่องอำเรื่องแซวให้ฮาตลอด ราวปี 2518 ถึง 2519 แฟนหนังมักเห็นเขานั่งกินกาแฟ กับเพื่อนดารารุ่นเก่าเก๋ากึก อย่างสะอาดเปี่ยมพงสารที่ร้านประจำแถวบางลำพู วันว่างจากงานแสดง เพื่อนบ้านมักได้ยินเขาร้องเพลงเสียงดังอย่างอารมณ์ดี เพลงโปรดของเขาก็คือ เพลง 16 ปีแห่งความหลัง ของครูสุรพลสมบัติเจริญ และยังชอบไปเล่นบิลเลียดที่สโมสรบางสรานรมเป็นประจำ ก่อนปี 2530 ไม่นาน สุวินอายุมากขึ้น เขาจึงได้เฟดตัวเองออกจากวงการไปอยู่บ้าน แถวสถานีตำรวจนครบาล วัดพระยาไกร บางคอแหลม ประคับประคองธาตุขันเรื่อยมา กระทั่งมีบางข้อมูลระบุว่า สุวินสว่างรัตน์ได้เสียชีวิตลงเมื่อปี 2533 สิริอายุ 68 ปี ปิดตำนานเจ้าของวลีฮิต
ปลงซะเถอะแม่จำเนียร ปลงซะ
ไปตลอดกาล